ก่อนหน้านี้ซิงซิงหรือว่าหวังซิงจำได้ใช่ไหมที่เข้ามาปุ๊บแล้วปรากฏว่าโดนลวงใช่ไหมลวงไปไหนนะเม
ค่ะ ไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อข้ามไปฝั่งเมียนมาค่ะ
แล้วปรากฏว่าคนไทยตำรวจไทยเนี่ยก็ไปรับตัวกลับมาเนี่ยย้อนกลับไปซิงซิงหน่อยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าหลังจากที่ซิงซิงได้รับการช่วยเหลือมาแล้วอันนี้คนจีน
ค่ะ อืม
กลายไปว่าคนจีนน่าจะโดนคนจีนลวง
ค่ะ
แล้วไปฝั่งเมียนมาคำถามก็คือว่าเอาไปทำอะไรเพราะก่อนหน้านี้มีดาราจีนจำได้ใช่ไหมที่เราเล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกเหมือนโดนเรียกค่าไถ่
อืม ค่ะ อืม
ประมาณเกือบ3 ล้าน
ค่ะ
แล้วเขาเลือกเนี่ยก็คือหลอกว่าเดี๋ยวจะมีงานในเมืองไทยนะแล้วก็จะเป็นของค่าย GMM เขาแหละคุณผู้ชมฮะซึ่ง
อืม ค่ะ
GMM เขาไม่เกี่ยวเลยนะฮะและถ้าคุณผู้ชมจำได้คือกรณีซิงซิงเนี่ยหลังจากที่ได้ถูกนำเสนอไปจริงๆมันก็จะมีดาราคนอื่นๆเนี่ยนะฮะที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเจอแบบนี้
อืม
บางคนโดนเรียกค่าไถ่แล้วกลับมาได้บางคนหนีกลับมาก่อนกลับมาตรงนี้ก่อนฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดไม่จบแค่นี้แล้วนะฮะขอคนปัจจุบันเลย
ค่ะ อืม
หยางเจ๋อฉีเป็นนายแบบชาวจีนฮะแล้วหายตัวไปปริศนาไหนเปิดภาพเขาให้ดูหน่อยจริงโทษทีนะผมก็ไม่รู้จักกับดาราจีน
ค่ะ อืม
สักเท่าไหร่ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะหายอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
หยางเจ๋อฉีหายตัวปริศนาโดยล่าสุดแฟนเพจข่าวสารอย่าง World Forum ข่าวสารต่างประเทศต้องขอบคุณมากนะฮะเขาลงเรื่องราวในแบบหายตัวในไทยหลังจากที่หวังซิงข่าวคล้ายๆกันเลยแต่ประเด็นคือหยางเจ๋อฉีเนี่ยคุณผู้ชมฮะหายตัวมากว่า 20 วันโอ้อันนี้เกินแล้วนะเพราะเขาบอกเขามาเมืองไทยเนี่ยเมเห็นบอกว่า 20 ธันวาใช่ไหม
ค่ะใช่
ตามเวลาปักกิ่งบ่าย 2เดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์ก่อนคุณผู้ชมฮะ มันจะมีไทม์ไลน์ของนายแบบคนนี้นี่ก็หายตัวอีกแล้วนะฮะ ขึ้นไทม์ไลน์เต็มจอเลยครับอ่ะให้ดูเต็มจอหน่อยเป็นยังไงเมย์อธิบายหน่อยสิ
ก็คือลักษณะของผู้ที่หายไปนะคะก็คือคุณหยางเจ๋อฉิงเนี่ยนะคะปรากฏว่าเราไล่ไทม์ไลน์แล้วค่ะก็เห็นบอกว่าวันที่
นี่
8 ธันวาคมได้รับข้อความจากแอปพลิเคชัน WeChat อีกแล้วนะคะคราวที่แล้วเนี่ยคุณหวังซิงก็ WeChat เหมือนกันค่ะผ่านคัดเลือกออดิชั่นภาพยนตร์หลังจากนั้นเนี่ยตอน 01:56 น.เดินทางโดยเที่ยวบิน VZ 3719 จากสนามบินปักกิ่งต้าชิงค่ะและนั่งรถออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาถึงประเทศไทยตอนเช้าเนี่ย 6:16 น.ค่ะหลังจากนั้น บ่ายโมง59 น.เปลี่ยนรถซึ่งพิกัดที่เปลี่ยนรถน่าจะอยู่ที่ชายแดนไทยเมียนมานะคะและหลังจากนั้น 21 ธันวาคมค่ะส่งข้อความหาเพื่อนบอกว่ารู้สึกเศร้า 29 ธันวาคมวิดีโอคอลบอกแม่ว่าปลอดภัยแต่ว่าสังเกตคือคุณแม่บอกว่ามีบาดแผลที่มุมดวงตาและขาดการติดต่อไปหลังจาก
นี่
29 ธันวาค่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นภาพเขาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าครอบครัวของหยางเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปติดต่อกับครอบครัวของหวังซิงเพื่อที่จะทำยังไงขอให้เป็นข่าวในเมืองไทยเหมือนกับที่กรณีหวังซิงได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ปลอดภัยกลับมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง เห็นบอกว่าการหายตัวของในแบบคนนี้ก็น่าตกใจเพราะเท่ากับว่าของหวังซิงเป็นข่าวแล้วเจอเลยถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าคนนี้หายไปเลยถ้านับดูโอ้11
อืม ค่ะ
วันแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะโดนหลอกคล้ายๆกันปรากฏว่ามันไม่ใช่เฉพาะหยางเจ๋อชิงคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ล่าสุดมีอีก2คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่า จริงๆแล้วใครนะครับเมย์
เป็นสาวจีน2คนค่ะที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยและปรากฏว่าหายตัวปริศนาไปนะคะก็คือนางสาวอูเจียฉีกับเพื่อนค่ะเห็นบอกว่าขาดการติดต่อไปตั้งแต่6มกราคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวเปิดภาพของเว็บจีนขึ้นมาหน่อยซิเป็นน้องผู้หญิง2คนใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งอย่างอันนี้เนี่ยบิ๊กเกียร์เนี่ยเขาลงเอาไว้ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเรานับรวมดูเนี่ยโอ้โห คล้ายๆกันเนี่ยเห็นบอกว่ากรณีนี้เมย์เขาขาดการติดต่ออันนี้เท่าไหร่นะ
3วันก็คือเข้ามาแล้วก็เข้ามาเมืองไทยค่ะจากเซี่ยงไฮ้ถึงประเทศไทยเนี่ยวันที่6มกราคมนั่นแหละแต่ว่าขาดการติดต่อในช่วงเย็นวันที่6มกราคมแล้วก็จนถึงวันนี้ยังไม่พบตัวเพราะฉะนั้นหายตัวไปรวม3วันด้วยกันค่ะ
นี่แล้วก็มีไทม์ไลน์นะฮะเดี๋ยวขึ้นไทม์ไลน์ให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าวันนี้หลังจากที่การหายตัวของเขาไปเนี่ยคือ
ค่ะ
เอาจริงๆตอนนี้ครอบครัวเนี่ยก็คือหวั่นวิตกเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าสุดท้ายตอนนี้ด้วยความเคารพคือจะเป็นอยู่อย่างไรหรือตอนนี้โดนกักขังหรือไม่เนี่ยนะฮะ
เพราะว่าข้อมูลสุดท้ายที่บิ๊กเกรียนบอกเนี่ยว่าจุดสุดท้ายที่พิกัดก็คือชายแดนแม่สอดเหมือนกันค่ะ
เอาอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเรารวมจำนวนทั้งหมดเลยที่ใช้ไทยถูกไหมฮะ
อืม
เอาเข้าไทยแล้วก็หลอกไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เราเคยเล่าก่อนหน้านี้ก็คือ4คน
ค่ะ
4 คนแล้วบวกกับวันนี้อีก3คน
อืม
ซึ่งยังหายตัวไปปริศนา
ค่ะ
ถามว่าแล้วจะตามยังไงนั่นน่ะสิฮะนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมฮะเธอยืนยันว่าเธอให้ความสำคัญกับการป้องกันอาชญากรรมในไทยท่านนายกเองวันนี้เห็นบอกด้วยใช่ไหมเรื่องกรณีหลอกดาราจีนอะไรต่างๆเนี่ยแหละแล้วนี่มาเป็นพึบเลยนะฮะเป็นยังไงนายกว่ายังไงครับเมย์
ค่ะ ท่านนายกบอกว่าตอนนี้เรื่องของการใช้ประเทศไทยก่ออาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารสสฝ่ายค้านกัมพูชารวมถึงเรื่องของการหลอกนักแสดงชาวจีนในไปประเทศเพื่อนบ้านเรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญมากอยู่แล้วแต่ว่าต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะต้องให้มาดำเนินการอย่างจริงจังเพราะบางอย่างเนี่ยมันมีกฎอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เน้นย้ำเพราะฉะนั้นต้องให้ประชาชนรับทราบด้วยผู้สื่อข่าวเลยถามว่าต้องทบทวนมาตรการอื่นรวมถึงแนวชายแดนด้วยไหมนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องทบทวนค่ะ
เรื่อง
การคุมเข้มเรื่องการมาก่ออาชญากรรมในเมืองไทยอะค่ะตอนนี้หลายเคสมากค่ะนายกจะคุมเข้มให้ความสำคัญเรื่องนี้ยังไง
ปัญหาอาชญากรรม ค่ะ ใช่ ค่ะเรื่องนี้ก็ให้ความสำคัญมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ ต้องดูในเรื่องของกฎหมายด้วยว่าต้องให้มาดำเนินการให้จริงจังนะคะจริงๆบางทีหลายๆเรื่องก็มีกฎอยู่แล้วแต่บางทีไม่ได้ ไม่ได้เน้นย้ำนะคะต้องเน้นย้ำให้ประชาชนรับทราบด้วย
อาจจะต้องมีการทบทวนมาตรการอื่นๆอีก
ด้วยค่ะ
อีกไหมคะ
ด้วยค่ะอีกเยอะค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาจริงโอ้โห
อืม
ตอนนี้หลายเรื่องเลยนะที่ช่อง8กำลังตาม
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้หวังซิงใช่ไหมตำรวจก็ต้องตามคือมุมหนึ่งต้องบอกก่อนนะตำรวจเราไม่ได้ว่าไม่มีฝีมือตำรวจเราก็ตามแต่อย่าลืมนะฮะอันนี้เหมือนจีนจะหลอกจีนใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วไทยเนี่ยต้องมาช่วยจีนแต่คำถามคือแล้วมันเอาไปประเทศเพื่อนบ้านดีฮะ
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้แหละก็คือสิ่งที่ตำรวจไทยจะงานหนักเลย
ค่ะ
ยังไม่รู้3ชีวิต3ชะตากรรมจะเป็นยังไง